สวัสดีครับ นะเดี๋ยวเมื่อ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมารีวิวหลอดไฟหลอดไฟตุ้มโซลาร์เซลล์นะครับโซลาร์เซลล์นะครับหรือว่าหลอดไฟนอนนาก็ได้นะจะเรียกอะไรก็แล้วแต่แต่ความสะดวกสบายนั้นมีแล้วกันนะครับหลังจาก ที่เราดูไฟ ฉุกเฉินนะครับดูไฟฉุกเฉินเป็นไฟหมุนโซลาร์เซลล์ไปแล้วมาดูตัวนี้นะครับมาดูตัวนี้ตัวนี้อยากแนะนำมากเลยในช่วงหน้าฝนขนาดแบบนี้ฝนตก ฝนตกนิดฝนตกหน่อยไฟก็ดับนะครับน้ำไม่ไหลไฟดับนะครับหรือว่าหมาเยี่ยวใส่เสาไฟฟ้าแป๊บเดียวก็ไฟดับนะตัวนี้เหมาะมากเลยนะครับเป็นไฟโซลาร์เซลล์นะครับเป็นไฟโซลาร์เซลล์ขนาดแปดสิบห้าวัตต์นะครับมีความสว่างมากเลยทีเดียวนะครับมาพร้อมกับ นะครับมาพร้อมกับแผงโซลาร์เซลล์ทางด้านบนนะครับแล้วก็มีสายสำหรับชาร์จไฟบ้านได้ด้วยนะครับเป็นสาย ยู เอส บี ชาร์จในบ้านได้ด้วยอันนี้เป็นหลอดสิบห้าวัตต์มีที่เกาะอย่างดีนะครับจะห้อยเกาะตามรั้วตามที่ไหนก็ตามนะครับเราก็จะมี ที่สำหรับชาร์จไฟอยู่ด้านนี้นะครับด้านข้างนะครับมีปุ่มปิดไว้อย่างดีตัวนี้จะมีด้วยกันอยู่สาม step ด้วยกันนะครับสาม step ด้วยกันแล้วก็จะมีสวิตช์เปิดปิดทางด้านนี้ครับนะในตอนกลางคืนเราเปิดทำงานได้นะครับกลางคืนเราเปิดทำงานได้มีแบบเบาแล้วก็แบบกระพริบได้ด้วยนะครับเป็นไฟฉุกเฉินนะฮะ บอกสัญญาณอะไรก็ได้นะครับ หนึ่ง step นะครับสอง step เบาสามนะ สี่นะฮะกระพริบเร็วห้าก็สัญญาณประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ใช้ได้ สิบสองชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับประมาณสิบสองชั่วโมงหลังจากที่ชาร์จไฟเต็มที่นะฮะจะชาร์จไฟบ้านก็ได้หรือไม่ก็จะห้อยไว้ธรรมดาตอนกลางวันมาให้ถูกแสงหน่อยก็จะชาร์จแบบโซลาร์เซลล์นะครับขนาดแปดสิบห้าวัตต์นะครับขนาดแปดสิบห้าวัตต์ความสว่างเนี่ยโอ้โหสุดยอดนะครับเห็นไหมครับฝนจะตกไฟจะดับอะไรยังไงหน้านี้ไม่ต้องห่วงครับเอาตัวนี้ไปไว้ที่บ้านนะครับปกติตาม เพจตาม โซฟี่ราชดาอะไรขายกันสองร้อยห้าสิบบาทหรือตาม Facebook ตามอะไรที่เขาไลฟ์ขายกันน่ะ สามร้อย สองร้อยห้าสิบบาทสามร้อยต่อหนึ่งหลอดวันนี้ผมไม่ขายนะครับถ้าใครซื้อมาใครสั่งมาใต้บล็อกเนี้ยนะครับขายท่านเพียงหนึ่งหลอดเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับหนึ่งหลอดหนึ่งร้อยห้าสิบบาทซื้อสองหลอดนะครับสามร้อยผมส่งให้ฟรีนะครับซื้อสองหลอดสามร้อยส่งให้ฟรีนะครับอันนี้เป็นไฟ โซล่าเซลล์นะครับไม่ต้องใช้ไฟไม่ต้องเสียค่าไฟนะครับดูความสว่างกันอีกทีนึงนะครับ อ่ะความสว่างก็จะประมาณนี้นะครับ สามารถนะครับเอาไว้ตามที่ไหนก็ได้ห้องห้องนอนห้องหัวนอน ท้องไร่ปลายนาหรือจะไปไหนก็ตามนะครับหรือจะฝากคนเฒ่าคนแก่นะครับฝนตกนะไฟชอบดับกันบ่อยๆพายุเข้าเอาตัวนี้ไปใช้เลยครับตอบปัญหาตอบโจทย์ท่านได้แน่นอนนะครับมาดูอีกว่า step เป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ step ที่สองนะครับไฟก็จะประหยัดไฟลงมาอีกนิดนะครับ สว่างนะครับ สามนี่กระพริบแบบรวดเร็วนี่ใช้ส่งสัญญาณนะครับ กระพริบหรือเป็นไฟฉุกเฉินก็ได้ แล้วก็แบบนี้แบบกระพริบช้ามาอีกนิดนึงนะครับ สนใจนะครับ ฝากข้อความไว้ทางด้านล่างนะครับ นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อหนึ่งหลอดเฉพาะท่านที่รับชมคลิปนี้เท่านั้นนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อหนึ่งหลอดมีค่าส่งห้าสิบบาทนะครับแต่ถ้าท่านซื้อสองหลอดวันนี้ผมขายท่านเพียงสามร้อยบาทแล้วเราส่งให้ฟรีด้วยนะครับสามร้อยบาทส่งให้ฟรีด้วย สำหรับท่านที่สนใจก็อย่าลืมทักเข้ามาได้ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ